โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับ NayGameMerCh กันอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาสอนปรับอัตรา refresh rate หน้าจอของรุ่น Samsung a สิบห้า นะครับ เอ สิบห้า แล้วก็ เอ สิบห้า ห้า จี ได้หมดเลยครับ พวกตระกูล Samsung Android เวอร์ชันสิบสี่ หรือเวอร์ชันอะไรก็ได้ครับ อ่า อันดับแรกนะครับ กดที่ตั้งค่าครับ อ่า ตั้งค่าเสร็จนะครับ เลื่อนไปถึงเห็นจอภาพนะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับ กดนี่ครับ แว่นขยายแล้วก็เขียนว่าจอภาพนะครับ นี่ครับ กดแรกเลยครับ อ่า พอขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เห็นอ่านคำว่าการเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลนะครับ กดที่สูงนะครับ ตอนตั้งค่านะครับ เริ่มแรกมันจะเป็นมาตรฐานครับ หกสิบ เฮิร์ตซ์ อ่า ถ้าตั้งสูงหรือว่าจอใครมีอัตรา refresh rate สูงๆ ก็มันจะเขียนว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ ก็ตั้งนะครับ กดที่สูงครับ อ่า แล้วลองลองมาเลื่อนดู นี่ครับ ไวมาก ไวมากนะครับ อ่า แล้วก็ผมมีอีกอย่างหนึ่งครับ ที่จะแถม นี่นะครับ กดที่ อ่า ตัวเลือกผู้พัฒนานะครับ อ่า ถ้าเกิดใครไม่มีก็กดเกี่ยวที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ข้อมูลซอฟต์แวร์ แล้วก็กดนี่นะครับ เวอร์ชันของ เอ่อ kernel เออ เนี่ยแหละครับ อ่า พอกดเสร็จปุ๊บ มันจะกดให้สัก สามสี่ ครั้งนะครับ กดเสร็จปุ๊บ มันก็จะเขียนว่าเปิด คุณได้เปิดตัวเลือกผู้พัฒนานะครับ แล้วก็เราก็เลื่อนมาข้างล่างสุดนะครับ จะเจอทางเลือกผู้พัฒนานะครับ กดเข้าไปเลย อ่า อันนี้เราก็เลื่อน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 มาดูครับ ค่อยๆนะครับ ผมจะบอก อันนี้ก็ปรับ ดี พี ไอ นะครับ นี่นี่นี่ อัตราการเคลื่อนไหวของหน้าต่างนะครับ อ่า ตัวแรกของคุณจะเป็นหนึ่งนะครับ นี่ ปรับมาเป็นนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า เอ้ย ศูนย์จุดห้า โอ้ย นี่ครับ ศูนย์จุดห้า ทั้งหมดเลยนะครับ สามตัวเลย อืม แล้วก็ลองออกเลยครับ นี่ มันจะแบบไวมากเลยนะครับ ทำอะไรแบบเลื่อน ไวมาก คือลื่นอะ เล่น เล่นอะไรก็ลื่นหมด <laughs> นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ